สบายดีป้าลุง พบพ้อกับช่องน้องมิตรป้าลุง สบายดีเอฟซีทุกท่าน
สวัสดีป้าลุง
พบพ้อกันอีกแล้วป้าลุง ยามค่ำๆแลงๆ มาตักข้าวกับน้องคิดป้าลุงเอ้ย
เดี๋ยวว่าสอบ 1
แม่น จักสิได้สอบ 1 หรือบ่ว่าซั่นน้องคิดว่า ทางหลังก็สิเป็นเฮือนของแม่ตาป้าลุงเอ้ย อันสิมาตักข้าวกับน้องคิดป้าลุง พากันตากข้าว ข้าวบ่แห้งหั้นนะป้าลุง เด้ นี่ ใส่คุจะได้น้องคิด ได้ผู้คุอยู่ทางเฮือน เอาคุตักใส่ป้าลุงเอ้ย ตากข้าว ตากข้าว อันนี้ ตากแล้วก็เก็บป้าลุงเอ้ย ตากแล้วแล้วก็สิเก็บ เมื่อวานนี้ น้องเยี่ยมตักข้าวเมื่อวานนี้ตากสองสอบได้สามสอบป้าลุงเอ้ย มื้อนี้น้องคิดจักสิได้จักสอบมื้อนี้ ตากสอบ 1 จักว่าสิได้อันสองสอบบ่จักป้าลุง หรือว่าได้เคิ่งสอบบ่ ตากสอบ 1 ได้เคิ่งสอบป้าลุงเอ้ย
เคิ่งสอบ
นี่ ปาดเตอะ กวาดใส่ กวาดใส่เลยป้าลุงเอ้ย น้องคิดก็ได้ เข้าไป เจ้าบ่เต็มสอบซ้ำบ่จักป้าลุงเอ้ย มีแต่ว่าสิได้ จักว่าย่านหลุบล่ะป้าลุงเอ้ย เบิ่งทรงนี่ เห็นน้องเยี่ยมตากได้อันสอบ 1 ว่าซั่น ตากสองสอบได้สอบ 1 เพิ่น อันนี้ข้าวบ่สุกเลย ก็เลยตาก ย่านได้บ่เต็มสอบอยู่ป้าลุงเอ้ย เบิ่งทรง แฮงสิหลุบซ้ำ ข้าวสอบ 1 บ่ได้เต็มสอบป้าลุงเอ้ย
ข้าวสอบ 1 ไปตากได้เคิ่งสอบ พอดีได้เฮ็ดนาหลายๆท่ง
อ๋อ น้องคิดว่าพอดีได้เฮ็ดนาหลายท่งว่าซั่น โอ้ เนี่ยน้องมิตรก็สิไปซอยน้องคิดป้าลุงเอ้ย จักหน่อย
ฮอดบ่
ย่านบ่เต็มสอบซ้ำป้าลุงเอ้ย
จัก สบายดีป้าลุง
เอ้า น้องคิดก็มาป้าลุงเอ้ย
น้องคิดอยากมาเห็นน้องคิดนะ เดี๋ยวน้องคิดมาซอย
น้องคิดมาซอยว่าซั่นป้าลุงเอ้ย เด้อ นั่นน่ะ ซ่อยกันป้าลุงเอ้ย จั่งแล้วไว เจ้าว่าสิแล้วแล้วบ่จักป้าลุง สิแล้วแล้วบ่จักป้าลุง บ่ทัน น้องมิตรบ่ทันเข้าซ้ำป้าลุงเอ้ย โต ยังบ่เต็มสอบอยู่ป้าลุง เอ้า ซ่อยกันป้าลุงเอ้ย นี่ นี่ เออ ยังบ่เต็มสอบอยู่ป้าลุงเอ้ย
บ่เต็มอีหลี
ฝากช่องแม่มี่เด้อป้าลุง
เอ้า ช่องแม่มี่ก็มา
บ่เต็มอีหลี
สบายดีป้าลุง บ่เต็มสอบซ้ำ แฮงลุบซ้ำบาดนี้ มาเด้อน้องคิด
ไก่กินนำเลย
บ่แม่ ตากข้าวสอบ 1 บ่ ตากข้าวสอบ 1 บ่เต็มสอบ ตากข้าวสอบ 1 บ่เต็มสอบป้าลุงเอ้ย บ่เต็มสอบ
แฮงลุบซ้ำ บ่ตากเลยจ้ะ ลูกกินบ่จัก
บ่มีนั่นหนู คันหนูกินกับไก่นั้นบ่เบิดดอก อันประมาณเคิ่งสอบปลาย สิงืด
คนตากไปกิน ข้าวบ่เต็มครับ
บ่เต็มฮอดสอบป้าลุงเอ้ย
เต็มสอบ
ตากข้าวสอบปลาย บ่เต็มฮอดสอบ
ลุบแล้วป้าลุงเอ้ย ลุบแล้ว
ลุบแล้วป้าลุง
จับได้เลย
บ่เต็ม
บ่เต็ม
งืดหลายป้าลุง งืดหลาย งืด บาดน้องเยี่ยม พอตากข้าว 2 สอบไปได้ 3 สอบ บาดข้าวแม่ตาพอตากกันสอบ 1 บ่ได้เต็มสอบซ้ำป้าลุง
มื้อน่ะตากข้าวน่ะ 3 สอบได้ 3 สอบเคิ่ง
แม่น
มื้อนั้นตากข้าว 3 สอบได้ 3 สอบเคิ่ง ไปมามื้อนี้ตากข้าว ตากข้าวอันหยังก็
อันบ่คุ้มจ้ะ มันลีบ
มื้อนี้ผัดตากข้าวสอบ 1 ได้เคิ่งสอบปลาย ได้เคิ่งสอบ
มันบ่แตก แดดบ่แฮงมันบ่แตก มันได้กิน
เบิดเคิ่งสอบอีหลี
ลีบ มันลีบ แดดบ่มี มันลีบ มันลม
น้องคิดว่ามันลีบ
ได้เคิ่งสอบป้าลุงเอ้ย
มันบ่แดดแฮง มันบ่แตก มันลีบพ้นค่ะ มันแดด มันบ่แดดค่ะ ลม
ไป เอาตอกมา
เบิด
เบิด
อยู่ เสียหัวกัน
ได้เคิ่งสอบ
เคิ่งสอบ
สอบปลายซ้ำสอบ ลุบไปถัง 1
มื้อน่ะตากข้าว 3 สอบได้ 3 สอบเคิ่ง มามื้อนี้ตากข้าวสอบ 1 พัดได้เคิ่งสอบ งงว่
ะ ยังสิตากอยู่บ่แม่ บ่แล้ว เบิดแล้วบ่ข้าว แล้วเรียบร้อยแล้วป้าลุงเอ้ย
เรียบร้อยป้าลุง
ลุบซ้ำ ลุบไป
ลุบ ลุบป้าลุงเอ้ย
ลุบไปถัง 1
ได้เคิ่งสอบ
แต่ว่าผมเก็บเห็ดแล้ว
จักนาทีนะ
7 นาที
มา น้องคิดมาเก็บแหย่ง น้องคิด เก็บแหย่งแล้วบัดนี้
มา คิดมา จับนะ จับ
มาเลย มาเลย
คนละแจ คนละขามัน
คนละแจเลยน้องคิด
คนละแจ
ยับเข้าไป
เอามา
ดึงออก
ขัดแย่งป้าลุง
เอามา มา มา ไป มา เอามา เอาเข้ามา เอาเข้าไป เอาบ่ เอา อะไรเอาเดี๋ยวอะ อะไร
แล้วไปที่ แล้วไปที่ฮอดป้าลุง มีแต่เอาข้าวไปไว้ ได้เคิ่งสอบอีหลี
ข้าวสอบ 1 ได้เคิ่งสอบป้าลุงเอ้ย
เคิ่งสอบปลาย
ได้ยินน้องเมตาว่าสิเกี่ยวข้าวมื้ออื่นป้าลุงเอ้ย
อ๋อ
บ่ได้พักโรงเรียนเลยน้องมิตร
แม่น วันเสาร์ป้าลุง
แม่น วันเสาร์แล้วก็พักโรงเรียนเลยป้าลุงเอ้ย เกี่ยวข้าวบาดนี้ จักนาที
9
9 นาที ไป เดี๋ยวสิเอาข้าวเข้าในเฮือนก่อนป้าลุง มานำหลังเลยน้องคิด
โอ้ ป้าลุง น้องมิตร เอาข้าวเข้าในเฮือนนะ
เด้ ข้าวเฮากะป้าลุงเอ้ย ข้าวอันสีแล้วกะ 4 ไฮ่บ่ ตากแห้งเบิดแล้วป้าลุงเอ้ย นี่ โตนี้ได้ข้าวสอบ 1 เพราะว่าได้แต่เคิ่งสอบป้าลุงเอ้ย แต่แม่น โตนี้น่ะตากแล้วก่อนป้าลุง โตนี้ตากนำหลัง น้องเยี่ยมเพราะว่าตากข้าว 2 สอบได้ 3 สอบป้าลุงเอ้ย แม่ต้า บัดข้าวแม่ต้าเพราะว่าตากสอบ 1 ได้เคิ่งสอบป้าลุงเอ้ย จักแนวใด หลุบแล้วป้าลุงเอ้ย หลุบแล้ว มาฮอดนี้น้องมิตรก็สิได้ขอลาคลิปนี้ป้าลุง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรแน่เด้อป้าลุง สบายดี